สวัสดีจ้า มื้อนี้นะคะ ก็พาทุกคนมาเก็บดอกกระเจียวจ้า นี่ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ นี่ดอกสวยงาม ส่ำนี้กำลังพอดีเก็บเลย นี่ทุกคน เอาไปกินสดก็กินกับตำบักหุ่ง หรือว่าจะลวกกินกับแจ่วกับป่นก็แซ่บคือกันเนาะจ้า กินสดก็แซ่บ กินกับตำบักหุ่ง กินสดกัดหวานแซ่บมากเลยเนาะค่ะ นี่ดอกกระเจียวของเฮา ผลผลิตของเฮาปีนี้เนาะค่ะ ก็ได้ส่ำนี้ บ่แม่นส่ำนี้แบบนี้เด้ แบบตัวเนี้ยเพิ่งออก แล้วก็เริ่มจะออกหลายกว่าเก่านะคะ เริ่มมีมาเรื่อยๆ แล้วก็มันแฮ่งแพร่เนาะ ดอกกระเจียวเลี้ยงเนาะ เขาเอิ้นว่าดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้งเนาะค่ะ นี่ก็ออกหลายนะคะ เก็บไปแบ่งกันกินแหน่ แล้วก็เอาไปลวกกินสดแหน่กับตำบักหุ่งแหน่นะคะ แซ่บอีหลีค่ะ นี่ มันหวานมากเลยนะคะ นี่เฮาเด็ดเอาแบบจั่งซี้เลยนะคะ แซ่บอีหลีจ้ะ
ไป เอื้อยจูกลับบ้านแล้ว <laughs> เอื้อยจูกลับบ้านก่อน ตอนนี้เวลา 6 โมงแลง 6 โมงแลงนะ สิมาเก็บดอกกระเจียว เพราะว่าเฮาก็ลกหญ้าบักพร้าวแล้ว มาเอาดอกกระเจียวแล้วมัน ดูนะ สวนดอกกระเจียวเรา เห็นไหม เนี่ยทุกคน เมื่อกี้เอาไปกินตอนเที่ยงกับตำบักหุ่ง มันเหลืออยู่ประมาณกำกว่าๆ เดี๋ยวสิเอาดอกกระเจียวกันเด้อ
นี่เฮาก็มาเริ่มเก็บดอกกระเจียวกันเลยนะคะทุกคน ดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้งอร่อยมากเลย นี่มาเก็บบ่ทันนะ มันต้องไปเก็บมื้อต่อมื้อนะคะทุกคน ถ้าบ่เก็บมื้อต่อมื้อมันก็จะเริ่มเฒ่า เฒ่าเร็วมากเลยนะคะ ผ่านไปมื้อหนึ่งก็เฒ่าเร็วแฮงๆ เลย แต่ว่าถ้าเฮาแบบไปเก็บทุกวันอย่างเงี้ย มันก็จะเฮ็ดให้มันอ่อนแล้วก็อร่อยนะคะ เนี่ย สองดอกอยู่ข้างหน้านี่ก็ถือว่าสวยงามพอดีกินเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ถ้าปลูกได้นี่ถือว่าดีเลยเด้ เนี่ย ปลูกได้เฮาก็กิน เหลือจากกินเฮาก็ขายได้เนาะค่ะ แจกพี่แจกน้องกินไปด้วยกันเรื่อยๆ เพราะว่ามันก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง ก็รสชาติก็จะบอกว่ามันเหมือนดอกกระเจียวบ้านเฮาบ่ มันก็บ่ค่อยเหมือนเนาะทุกคน เพราะว่าดอกกระเจียวแบบบ้านๆ น่ะ มันก็จะออกกลิ่นฉุนๆ หน่อยหนึ่ง แต่ว่าดอกกระเจียวตัวนี้ก็สิบ่ค่อยมีกลิ่นปานใดเนาะค่ะ แต่ว่าก็หวานคือกันเนาะค่ะ นี่ เฮาก็เอาแบบดอกจูม มันจะแฮ่งจะแซ่บเนาะค่ะ ถ้าดอกมันอยู่ในฝัก หรือว่าดอกมันอยู่ในท้องจั่งซี้เนาะ แฮ่งจะแบบหวาน หวานไปอีกแบบหนึ่งเลย ในสวนนี้นะคะ เฮาก็ปลูกเทิงกล้วย เทิงอะโวคาโดไว้เนาะ แต่ว่าก็บ่ทันได้เห็นผล อะโวคาโดก็เริ่มปลูกได้ประมาณ 3 ปีกว่าๆ แล้วล่ะค่ะ นี่ดอกกระเจียว ดอกส่ำนี้พอดีกินเลยพี่น้อง อร่อยนะ ดอกส่ำนี้นะ ตอนปลูกนี่ก็แบบสั่งหัวมาปลูกเนาะ ก็ถือว่าหัวมันก็โอเคเลยเด้ สั่งนำบ้านเฮานี่ได้ราคาถูกพี่น้อง ถ้าสั่งในแบบในเฟซในหยังจั่งซี้ มันก็หัวหนึ่งมันก็แพงเนาะ สั่งในเฟซน่ะ โอ้ย ได้ต้นทุนหลายแรง แล้วก็ได้น้อยพร้อม แต่ว่าสั่งนำแบบบ้านๆ นำชาวบ้านจั่งซี้ ได้แบบหลายเลยทุกคน เอามาปลูกได้แบบออกดีพร้อมนะ ก็ถือว่าพันธุ์เดียวกันพร้อมนะ นี่นะคะ เฮาก็ไปเก็บเรื่อยๆ บ่ให้มันแบบเฒ่าแฮงนะ เนี่ยดอกส่ำนี้พอดีเก็บเลยนี่ทุกคน สวยงามมากเลยค่ะนี่ เฮาก็เก็บไปแบบโอเคเลยนะ
ดูสิ สวยไหม
นี่นะคะ ทุกคนเคยเอาไปผัดน้ำมันหอยบ่คะ ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยไปอีกแบบ เฮาเอาไปเฮ็ดแบบเมนูหลายๆ อย่างลองเบิ่งเนาะ ว่ามันจะเป็นจั่งใด แต่ว่าอันนี้ก็เอาไปผัดน้ำมันหอย ก็แซ่บไปอีกแบบนะคะทุกคน นี่เอาดอกส่ำนี้ไปผัดน้ำมันหอยอร่อยเลยแหละค่ะ
เรามาเก็บดอกกระเจียวนะคะ
ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่พาพี่น้องมาเบิ่งดอกกระเจียวสวยๆ เนาะ มาชมดอกกระเจียวของเฮาที่เฮาปลูกไว้ แล้วก็ได้ความรู้ไปนิดหน่อย ก็คือวิธีเก็บ เฮาก็เก็บแบบนี้เนาะ ให้มันพ้นหลายๆ เนาะ เขาว่าจั่งซั้นแหละ เฮาก็เฮ็ดตามเขาไปเนาะค่ะ ก็คือให้มาเก็บทุกวัน ให้ไปเบิ่งทุกวัน เพราะว่าดอกกระเจียวมันเป็นดอกใหญ่เร็ว ดอกมันบานเร็วเนาะค่ะ ก็ต้องไปเบิ่งคู่มื้อ เพราะว่าลางดอกเฮาก็บ่เห็น เฮาก็ไปย่างเบิ่งทุกวัน ส่ำไปยามสวนเนาะ
ก็มาเก็บดอกกระเจียวนะ โอ้ นี่ ดอกพอดีกินเลย เนี่ย เห็นปะ ดอกพอดีกินเลย เขาหลกแบบใด หลกเป็นบ่ จุ๊บนะ อันนี้เด้อ โอ้ย ต้นนี้เป็นเยอะมากเลยนะ ดูสิ เนี่ย ต้นนี้ได้ตั้งหลายชิ้น หลายอัน เห็นไหม เขาจีกมองนี่ กับตัวนี้ ดึงพรวดออกมา มันมืดก็เลยบ่ได้ถ่าย บาดนี้ก็นี่ผลงานของเรา ดอกกระเจียว โพดโพบักโมบักแตง แบบหลาย เยอะมาก มีแต่ดอกจุ่มๆ นะรอบนี้ จูมงามมากเลย ถาดหนึ่งพอดี ให้ยายลวกไปใส่บาตรมื้อเช้า วันนี้ก็ปิดคลิปเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย บ๊ายบาย